ปังไม่ไหวครับสำหรับ 2 ตัวแม่จากเมืองไทยเนี่ยทั้งชมพู่ อารยา นางเอกแฟชั่นนิสต้าคุณแม่ลูก 3 กับแอนนา วรินทรครับหรือว่าแอนนา ทีวีพูลที่เมื่อวานนี้ครับมีภาพปรากฏตัวที่แฟชั่นโชว์เปิดคอลเลกชันโอกูตูแบรนด์ Schiaparelli นะฮะที่กรุงปารีสครับโดยคุณแม่ชมนะฮะมาในชุดลายดอกสีส้มตัดสีเขียวนะฮะบนพื้นสีขาวครีมครับเข้ากับบรรยากาศสปริงหรือว่าฤดูใบไม้ผลิครับ ส่วนแอนนา วรินทรนะที่ปีก่อนก็ขึ้นรันเวย์แฟชั่นโอกูตูแบรนด์โทนี่วอร์ดนะครับมาในลุค all black ครับกับกระเป๋าถือมินิสีขาว ส่วนไฮไลท์ครับก็ยังมี Doja Cat นะฮะศิลปินสาวคนดังมาในชุดสีแดงประดับคริสตัลหลายหมื่นเม็ดนะฮะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าครับ ขณะที่ Kylie Jenner นะฮะก็มาในลุคเซเรียลนะฮะเดรสสีดำเกาะอกพร้อมหัวสิงโตขนาดจริงเลยนะครับ ซึ่งทางแอนนาก็ได้กระทบไหล่เก็บภาพระลึกไว้ทั้งคู่เลยครับ ยังไม่หมดนะฮะจากแบรนด์แรกครับ แม่ชมมาต่อที่แฟชั่นโอกูตูแบรนด์ Dior ครับในชุดสีแดงจัดจ้าน พร้อมหางเปียยาวสุดเก๋นะฮะใช้ไล่โดดเด่นเตะตากล้องสื่อแบบสุดๆเลยครับ โดยงานเดียวกันนี้นะครับก็จีซู Blackpink นะซึ่งเป็น global brand ambassador ของแบรนด์นี้ก็ลัดฟ้ามาร่วมงานด้วยนะครับในเดรสยาวสีขาวครีมซีทรูเล็กน้อย ยังไม่จบนะฮะ เรียกว่าจบจากทาง Dior นะทางคุณแม่ชมก็ไปต่อที่แฟชั่นโอกูตูแบรนด์โทนี่วอร์ดครับ ซึ่งแอนนา ทีวีพูลก็ขึ้นแคทวอล์กกลางปีที่แล้วนั่นเอง โดยชมพู่ อารยาครับที่งานนี้กลายเป็นสาวแบ๊วแสนสดใสทายอายุกันไม่ถูกเลยทีเดียว เพราะอยู่ในเดรสสั้นฟูฟ่องสีเหลือง ประดับขนนกและคริสตัลครับ หลายคนดูแล้วอดนึกถึงทวิตตี้ไม่ได้
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ